สวัสดีครับ วันนี้เรามาแกะกล่องรีวิวกีตาร์กันนะครับผมนี่นะครับผม อันนี้บาร์โค้ดนะครับผม เดี๋ยวเรามาแกะเลยนะครับผมก็ดูสภาพกล่องดีนะครับผม ก็ แกะตั้งแต่ท้ายนะครับผม เอามีดกรีดเลยนะครับผมแกะท้ายมันจะแกะง่ายนะครับผมมันจะดึงออกมาได้เลย ค่อยๆกรีดนะครับผมอย่าให้โดนกล่องนะครับผม ค่อยๆกรีดนะครับผม ข้างในเป็นกล่องนี้นะครับผม แล้วก็กรีดออกมา แกะยากหน่อยนะครับผม เขาห่อมาดีนะครับผม เขียนว่า38 นิ้วอะคูสติกกีตาร์นะครับผม38 นิ้วอะคูสติกกีตาร์ รูปกล่องเป็นอย่างนี้นะครับผม เขียนว่า portable อะไรเนี่ย name light name อะไรเนี่ย high cost นะครับผม lightweight แกะดูข้างในกันนะครับผม สั่งสีขาวดำมานะครับผม ตรงปกนะครับผม อันนี้นะครับผมอันนี้แถมกระเป๋ามาอันหนึ่ง แล้วก็เขาบอกจะแถม pick มาอีกอันหนึ่ง pick น่าจะอยู่ในนี่นะครับผม pick capo capo แล้วก็อันนี้นะครับผมตัวกีตาร์ขาวดำนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันว่าตั้งสายได้หรือเปล่าถ้าตั้งสายได้เล่นไม่ติดเฟดก็ใช้ได้นะครับผม แกะออกมานะครับผมข้างในห่อมาอย่างดีนะครับผม มีห่อมาอีกชั้นหนึ่ง สวยนะครับผมนี่นะครับผมขาวดำ ยี่ห้อคาเวสนะครับผม ดูสภาพ ไม่มีตำหนิไม่มีอะไรนะครับผม พอตรงนะครับผมเดี๋ยวเราลองตั้งสายกัน เปิดแอปนะครับผม แอปชื่อว่า Piano Tuner นะครับผมตัวนี้นะครับผมเปิดมา ตั้งสายได้ก็เล่นได้แล้วนะครับผม สาย6 E E นะครับผม สาย6รู้สึกจะตึงไปหน่อย หย่อนนะ E E A D G B E นะครับผม ลูกบิดลื่นนะครับผม E A D ตั้งสายกลัวขาดเหมือนกันนะครับผม ตั้งแบบรวดเร็วนะครับผมทำเวลา E A D D ที่146นะครับผม E ที่80กว่า แล้วก็ G นะครับผม อันนี้น่าจะปรับขึ้นนะครับผม G ที่เท่าไหร่ไม่รู้ น่าจะ100กว่า เกือบได้ละ โอ้กลัวขาดเหมือนกันนะครับผม G ที่100น่าจะถึง180หรือเปล่า โอ้กลัวขาดนะครับผม ผมตั้งไม่เคยจำเฮิร์ตได้สักทีนะครับผม ถ้าจำเฮิร์ตได้มันจะตั้งไม่ค่อยพลาดนะครับผม ไม่ตั้ง octave ต่ำหรือ octave สูง ถ้าจำเฮิร์ตได้มันจะตั้ง octave พอดี G แล้วก็อันล่าง B นะครับผม อันล่างหลวมเลย ค่อยๆตั้งนะครับผม เดี๋ยวสายขาดนะครับผม น่าจะเล่นได้แล้วแหละ เดี๋ยว ไม่ติดเฟดนะครับผม E B แล้วก็อันล่างสุดก็ B นะครับผม E E อีกตัวนะครับผม E A D G B E นะครับผม E ที่น่าจะ200กว่าเลย หัวขาดนะครับผม กี่นาทีละ6 นาที หัวขาดมาก ขาดก็ต้องเปลี่ยนสายนะครับผมเล่นไม่ได้ ก็ทดสอบอะไรไม่ได้นะครับผม เนี่ยขาดเลย เอ๊ะไม่ได้ขาดแต่ทำไมมันดังปิ๊ ไม่ได้ขาดนะครับผม อ๋อมันตั้งสายขึ้นข้างบนหรือเปล่า เกือบขาดเมื่อกี้แต่มันไม่ขาดนะครับผมไม่รู้เป็นที่อะไรสายมันน่าจะแบบกระโดดนะครับผม เกือบได้แล้ว ตั้งสายอีกรอบนะครับผมตั้งประมาณ 2-3 รอบอะ อีกนิดหนึ่งมันหย่อน E A A แล้วก็ D นะครับผม B แล้วก็ G นะครับผม G แล้วก็ B นะครับผม B แล้วก็ E อีกทีหนึ่ง ได้ แล้วก็ตั้งอีกรอบนะครับผมยังไม่ได้รอบ3น่าจะได้ละ E อีกนิดหนึ่ง A มีเสียงรถนะครับผมตั้ง D G G B ได้แล้ว มีเสียงรถนะครับผมว่า ตั้งไม่ได้นะครับ <laughs> มีเสียงรถ ได้แล้ว ตรงลูกสายนะครับผมเสียงก็จะเป็นอย่างนี้นะครับผม ดูว่าติดเฟสหรือเปล่านะครับผม ประมาณนี้นะครับผม ก็กีตาร์สวยนะครับผมประมาณนี้นะครับผม ขอบคุณครับสวัสดีครับ ครับ